สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องตลกในระหว่างการทำงานนะครับผมเคยเป็นไหมครับว่าแบบ ลูกน้องใช้งานอะไรไปอยู่ดีๆ อาจจะเป็นแบบเครื่องปรินเตอร์ก็เสีย แล้วลูกน้องก็พยายามซ่อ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 ม สุดท้ายก็ยังซ่อมไม่ได้ก็ทำยังไงก็ไม่ได้สักที จนสุดท้ายทนไม่ไหวก็ลุกมาบอกเราว่าโอเคเครื่องปริ้นมัน ซ่อมไม่ได้นะมันใช้งานไม่ได้นะ ให้หัวหน้าไปดูให้หน่อยครับซ่อมให้หน่อยครับแต่พอหัวหน้าเดินไปหัวหน้าก่อนที่หัวหน้าจะเดินไปหัวหน้าก็ถามลูกน้องว่าโอเคคุณ ซ่อมดีหรือยังคุณดูดีหรือยังว่าเสียบสายเสียบอะไร ลูกน้องก็ตอบมาว่าดูหมดแล้วครับดูดีหมดแล้ว ทุกอย่าง มันพังจริงๆครับหัวหน้า สุดท้ายพอหัวหน้าเข้าไปใกล้ๆยังไปไม่ถึงเลยหรือว่าไปยืนดูอย่างเงี้ย เครื่องก็กลับทำงานได้ปกติทั้งๆที่แบบว่าหัวหน้าก็ไม่ได้ทำอะไร แต่ทั้งที่ลูกน้องอ่ะกุมทำตลอดอย่างเงี้ยครับก็ยังทำไม่ได้แต่พอหัวหน้าเดินไปเงี้ย เครื่องก็ทำงานได้ปกติ เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมครับผม ยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ